สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสำหรับใครที่เข้า Origin ไม่ได้ช่วงนี้นะครับ ถึงแม้ เมลถูกรหัสถูก หรือ รหัสหมดอายุนะครับ ลองโหลด EA App มาใช้นะครับ เพราะต่อไปนี้นะครับ หลังจากปีนี้นะครับ Origin จะใช้ไม่ได้แล้วนะครับ จะใช้ได้คือ EA App นะครับ จะมาแทนที่ Origin เดิมนะครับ สำหรับใครที่เข้าได้นะครับ จะมีข้อความด้านบนนะครับ ส่วนใครที่ มีปัญหาเข้าไม่ได้ ที่ผมพูดมาดังกล่าวนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ ดาวน์โหลดไว้ใต้คลิปให้นะครับสำหรับใครที่เข้า Origin ได้นะครับ เรามาคลิกดูเพิ่มเติมนะครับ เด้งขึ้นหน้า เว็บไซต์ EA นะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ เลื่อนหา ดาวน์โหลด now นะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ เมื่อดาวน์โหลดไฟล์เสร็จแล้วนะครับ เราคลิกลง โปรแกรมเลยนะครับ กดกันไปเลยครับ รอสักพักนะครับ ส่วนใครที่มี Origin อยู่แล้วครับ EA App จะถอนการติดตั้ง Origin เดิม อัตโนมัติเลยนะครับ เสร็จแล้วหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับสำหรับใครที่เคยใช้ก็คุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับ หน้าตาของ EA App จะเป็นแบบนี้ครับ ลงชื่อเข้าใช้ EA ของคุณมีทั้ง Google Facebook ID Apple Steam Xbox แล้วก็ PlayStation นะครับสำหรับเข้า EA App นะครับ แต่ของผมนี้ ใช้เมลนะครับ ผมใช้เมลเข้าได้ปกตินะครับสำหรับใครที่เข้าไม่ได้นะครับ ก่อนหน้านั้นครับ เราไปคลิกที่ ลืมรหัสผ่านของคุณนะครับ ทาง EA จะส่งลิงก์ ให้เปลี่ยนรหัสผ่านของคุณใหม่นะครับ ที่ อีเมลของเรานะครับ คลิกเข้าไปก็ เปลี่ยนตั้งรหัสใหม่นะครับ แล้วก็เข้า ระบบอีกทีนะครับ เมลนี้ใช้เมลเดิมนะครับ ส่วนผมนี้ เข้าได้ปกตินะครับ ผมใช้เมลนะครับ แล้วก็กด ลงชื่อเข้าใช้นะครับ ผมโหลดมาครั้งแรกนะครับ มันจะเป็นแบบนี้ครับ มีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นนะครับ เมื่อขึ้นอาการแบบนี้ครับ เราสามารถแก้ไขได้นะครับ เข้าไปที่ Control Panel นะครับ จะเด้งขึ้นมาหน้านี้นะครับ เราไปกดที่ Large Icon นะครับ แล้วไปคลิกที่ Region นะครับ เปลี่ยน Format เป็นอังกฤษ United States นะครับ เลื่อนหาดูนะครับ ส่วน Administrative นี้กด Change System ข้างล่างนะครับ กด Apply นะครับ เลือกเหมือนกันนะครับ เลือก English United States นะครับ นี่นะครับ คลิกเข้าไปเลยครับ แล้วกดโอเคนะครับ จะขึ้นให้ Reset Now นะครับ เราต้อง Reset นะครับ เมื่อ Reset เสร็จแล้วนะครับ ลองเข้า EA App ของเรานะครับ ว่าเข้าได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมลงชื่อเข้าใช้อีกทีนะครับ นี่นะครับเข้าได้แล้วนะครับ แล้วก็กดติ๊กถูกไปเลยนะครับ กด Next นะครับ หน้าตาแอปจะเป็นแบบนี้นะครับ สำหรับใครที่เคยใช้ก็คุ้นเคยอยู่แล้วครับ อันนี้ผมเพิ่งโหลดมาครั้งแรกนะครับ ที่จริงมีให้โหลดมานานแล้วนะครับ แต่ผมยัง ชอบ origin เดิมอยู่ครับ ส่วนวิธีการใช้ เพื่อนๆลองเข้าไปใช้ศึกษาดูนะครับ ใครที่ยังไม่เคยลงนะครับ หวังว่าคลิปนี้ คงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดถูกใจช่องผมไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ